พอล สโคลตำนานกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจว่าปีศาจแดงจะเอาชนะ FC โคเปนเฮเกนในศึกยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในวันจันทร์ที่ 10 สิงหานี้ได้อย่างไม่ยาก แต่เชื่อโอกาสคว้าแชมป์ไม่ง่ายเพราะมีด่านอันตรายอย่างอินเตอร์มิลานคอยขวางทางอยู่ ในรอบก่อนรองชนะเลิศไปจนถึงนัดชิง จะเล่นกันแบบนัดเดียวรู้ผลแบบทัวร์นาเมนต์ที่ประเทศเยอรมัน โดยหากแมนยูไนเต็ดชนะ FC โคเปนเฮเกนจะเข้าไปเจอผู้ชนะของวูฟ ที่จะพบกับเซบีย่า ขณะที่อีกสายผู้ชนะคู่ชัคตาร์โดเนตพบกับเอซีบาเยิร์น ก็จะเข้าไปเจอกับผู้ชนะคู่ของอินเตอร์มิลานกับไบเออร์เลเวอร์คูเซน พอล สโคเผยผ่าน BT Sport ว่า ยูโรปาลีกเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับพวกเขาในเวลานี้ อย่างไรก็ตามมีทีมดีๆหลายทีมที่ยังคงอยู่ คุณไม่สามารถมองข้ามเซบีย่าที่เคยได้แชมป์3สมัยติดต่อกันมาแล้ว พวกเขาผ่านโรม่าที่มีคุณภาพทีมจากอิตาลีมักจะเล่นด้วยความยากลำบากเสมอ อย่างไรก็ตามสำหรับผมแล้วคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดของแมนยูในการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกคืออินเตอร์มิลาน ผมคิดว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีที่สุดร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมคิดว่าถ้าทั้งสองทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศมันจะเป็นเกมนัดชิงที่ยอดเยี่ยมเป็นสิ่งที่จะทำให้เราตั้งหน้าตั้งตารอคอย มันจะมีแรงกระตุ้นต่อทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะนักเตะอินเตอร์คุณลองมองโรเมลู ลูกากูกับแนวทางที่เขาอำลาสโมสร อย่างไรก็ตามผมคิดว่ายูไนเต็ดกำลังทำผลงานดีเช่นกัน พวกเขามีจิตใจที่ยอดเยี่ยม มีความสดพวกเขาจะเอาชนะ FC โคเปนเฮเกน ผมไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไร บรรดานักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินทางมาถึงสนามซ้อมแคริงตันเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายวันจันทร์นี้ โอเลกุน่าโซชากุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมความพร้อมของทีมขั้นสุดท้าย ก่อนออกเดินทางไปเยอรมนีเพื่อลุยศึกยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นต้นไปโดยนักเตะทุกคนทยอยเดินทางมาถึงสนามซ้อมที่แคริงตันวันเสาร์ วิกตอร์ ลินเดเลิฟกับดิเอโก ดาโลถูกจับจ้องขณะเดินทางมาถึงเพราะทั้งคู่ใกล้หายเจ็บกลับมาอยู่กับทีมแล้ว แม้จะยังไม่มีการประกาศรายชื่อว่าจะได้ร่วมทัพไปเยอรมันหรือไม่ สำหรับยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นต้นไปจะแข่งขันแบบนัดเดียวรู้ผลที่สนามเป็นกลางประเทศเยอรมันในรูปแบบมินิทัวร์นาเมนต์ไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ โดยเมื่อ 3 ปีก่อนมูรินโญ่เคยพาผีแดงครองแชมป์รายการนี้ด้วยการล้มอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในรอบชิงชนะเลิศ เด็กสิงห์บลูผงาดคว้าแชมป์ลีก U23 ในฤดูกาลที่ผ่านมา ขณะที่เด็กผีแดงได้เลื่อนชั้นกลับสู่ลีกสูงสุดอีกครั้ง เชลซี U23 ผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 ในฤดูกาลที่ผ่านมา จากการประชุมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในวันพฤหัส ฟุตบอลลีกอังกฤษ U23 ปี ประกาศตัดจบฤดูกาลไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคม เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ล่าสุดฝ่ายจัดการแข่งขันได้เปิดโอกาสให้สโมสรได้โหวตว่าจะตัดสินผลการแข่งขันอย่างไร โดยทุกสโมสรเห็นตรงกัน ควรตัดสินจากคะแนนเฉลี่ยต่อเกม โรเบโต เปเรล่ากองกลางตัวรุกอาร์เจนตินมีโอกาสย้ายกลับอูดิเนเซ่ในเซเรียอาอีกครั้ง หลังจากวัตฟอร์ดตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ตุตโตสปอร์ตรายงานว่าเปเรราปรารถนาที่จะอำลาวัตฟอร์ดในฤดูกาลนี้ เพราะยังคงมีเป้าหมายเล่นอยู่ในลีกสูงสุดต่อไปในฤดูกาลหน้า และอาจย้ายกลับอูดิเนเซ่ ทีมที่เคยโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมมาก่อนหน้า เปเรล่าวัย 29 เดินทางมายุโรปครั้งแรกร่วมกับอูดิเนเซ่ในปี 2011 จากนั้นอีก 3 ปีก็ย้ายไปยูเวนตุสแต่ไม่ประสบความสำเร็จ จึงย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับวัตฟอร์ดตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมา จนถึงเวลานี้เล่นไปแล้ว 115 เกม ยิงไป 18 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์ ทั้งนี้วัตฟอร์ดและอูดิเนเซ่มีเจ้าของสโมสรคนเดียวกันคือครอบครัวปอโชทำให้การย้ายทีมไม่ใช่ปัญหา เพราะก่อนหน้านี้ก็มักจะมีการสลับสับเปลี่ยนนักเตะหลายต่อหลายคนในค่าตัวที่จ่ายกันพอเป็นพิธี